ไอ้นี่ตกลงบ้านเราการพนันมันถูกกฎหมายหรือยังนะคะ
อ๋อยังฮะ
ยังใช่ไหมคะ
ยังฮะ
คือสับสนเพราะว่ามูลนิธิวินวินเนี่ยเขาโพสต์คลิปบอกพนันตู้ม้าอยู่ใจกลางชุมชนในกรุงเทพเลยแถมกระจายหลายที่ด้วย
อืม
ตกลงแล้วนี่มันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายตั้งกันโจงครึ่มขนาดนี้คะ
มามามา มาห้า มาสามอีกแล้ว ก่อนเลย
หยอดเพลินเลยค่ะ
อื
ม้า 5บ้างม้า3บ้างผู้ชายคนนึงเล่นพนันตู้ม้าอยู่นะคะซึ่งตู้ม้าแบบนี้เนี่ยถูกนำมาติดตั้งไว้ในชุมชนในเขตราชเทวีเจอ
ม
มามามา
4 ชุมชนนะคะเจอที่ซอยสวนเงิน
มาห้า
บ้านครัวเหนือหน้าวัดมะกอกแล้วก็โค้งรถไฟยมราช สิ่งที่น่าเป็นห่วงคืออะไรรู้ไหมคะมันไม่ใช่แค่มีผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ไง
มาสามอีกแล้ว
อืม
มันมีเด็ก 8-9 ขวบมายืนเล่นอยู่ด้วยกันเนี่ย
เฮ้ย
เขาก็เลยเป็นห่วงว่าโอ๊ยแบบนี้เนี่ยมันจะยังไงล่ะมอมเมาเยาวชนไหมอะ บางพื้นที่ตู้ม้าจะถูกติดตั้งอยู่ในบ้านของคนในชุมชนนะคะมีการติดป้ายกฎกติกาไว้ชัดเจนเลยซึ่งต้องใช้เหรียญเฉพาะเหมือนเวลาเราเล่นเกมตามห้างเดี๋ยวนี้พี่อุ๋ย
อ่า
มันจะไม่ใช่เหรียญบาทเหรียญ5 บาท10 บาทที่เราเคยเล่นกันแล้วนะ
อ่าใช่
ต้องไปแลกเหรียญเฉพาะในการหยอดนะคะ และที่สำคัญคนที่รับแลกเงินชื่อว่า
ชื่ออะไรฮะ
ดาบบะ
หืม
ไม่รู้ว่าดาบบะนี่คือเป็นคนต่างชาติชื่อก็เลยแปลกๆหรือว่าดาบนี่เป็น
อ่า
ตำแหน่ง
เป็นยศตำรวจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าเขาชื่อดาบบะเฉยๆเป็นฉายา
ต้องไปแลกเหรียญที่ดาบอะ
หรือว่าเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรอันนี้ไม่รู้จริงๆเราก็เลยส่งนักข่าว
อ่า
ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนซอยสวนเงินซึ่งเป็นจุดแรกที่ได้รับแจ้งว่ามีตู้พนันม้าตั้งอยู่กลางชุมชน ก็เดินเนียนๆไปอะ ทำตัวเหมือนไม่ใช่นักข่าว
อ๋อเหรอ
เดินเนียนๆไปดูปรากฏไม่เจอตู้ม้าแล้วพี่อุ๋ย ไม่รู้ว่าไหวตัวทันหรือยังไงมันไม่เจอแล้วอะค่ะ ไปจุดที่2ก็แล้วกันชุมชนบ้านครัวเหนือซอย1เจอค่ะจุดนี้ ตู้พนันม้าตั้งอยู่ในซุ้มเลยแต่ด้านหน้าเนี่ยมีผู้ชายนะคะเฝ้าอยู่ 2-3 คน ซึ่งลักษณะตู้ม้ามันอยู่ในเขตชุมชนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็คือมองเห็นจุดเล่นพนันได้อย่างเปิดเผยแบบนี้นี่
อืม
น่ะก็เห็นกันชัดๆเลยอ่ะอ๋อเขานั่งจิ้มนั่งหยอดเหรียญกันอยู่ตรงนั้นน่ะเล่นได้เลย นักข่าวเราก็พยายามนั่งเฝ้าสังเกตการณ์นะมีผู้ชายคนหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็สั่งให้ผู้หญิงที่เฝ้าตู้พนันอยู่อ่ะบอกถอดปลั๊กเลยแล้วเอาผ้ามาคลุมซะ
เก็บไปก่อน เออมีผ้าไหม เออเดี๋ยวเขามาไล่เก็บอีกทีนึงพักไปก่อน ผ้าก่อน เดี๋ยวเขามาไล่เก็บ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องคุมทำไมต้องเก็บแต่เก็บไปก่อนเดี๋ยวเขามาไล่เก็บอีกทีหนึ่งนี่นักข่าวเราจับภาพนาทีตรงนี้ไว้ได้พอดีเลยค่ะ
สงสัยพอเห็นว่าเป็นข่าวก็เลย
ก็ต้องแอบมาแหละ
สั่งให้เก็บให้คลุมผ้าก่อน
เราประสานนายเอกวินโชคประสบรวยสก.เขตราชเทวีมาตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ เขาก็ลงพื้นที่ชุมชนบ้านครัวเหนือนั่นแหละที่มาเจอว่าเอาจะให้มา เก็บตู้พนันม้าก่อนอะ พอเข้าไปดูข้างในก็ไม่เจอแล้วพี่อุ๋ยก็เก็บไปแล้วเนาะไม่เจอแล้วนะคะ
นี่ไม่ใช่แค่ผ้าคลุมแล้วนะเก็บไปเลยหายเลย
หายไปเลยเก็บไปเลยแต่นักข่าวยืนยันได้ว่า มันอยู่ก่อนหน้านี้มันเห็นอยู่เลย อะไปอีกที่หนึ่งหน่อยชุมชนโค้งรถไฟยมราชค่ะ ไม่เจอแล้วพี่อุ๋ย ไปถึงเนี่ยก็ถูกยกออกไปแล้ว พอนายเอกวินขอตรวจสอบห้องว่างๆที่อยู่ข้างๆหน่อยสิ นั่นไง คว้างูไม่พ้นคอ
เก็บอยู่นี่เหรอ
ยกไปเก็บอยู่ห้องข้างๆ เจอ แจ้งตำรวจสน.พญาไทยึดไว้เลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งจุดคือชุมชนหน้าวัดมะกอกค่ะที่พบตู้พนันม้าตั้งอยู่ใกล้ร้านขายของชำในชุมชนไปดูก็ไม่เจอแล้วแต่ยังพอเห็นอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
สายไฟที่มันพ่วงออกมาจากบ้านชาวบ้าน นี่
นี่
ปลั๊กสามตานี่
ต้องเสียบใช่ไหม
อ้าวก็ต้องเสียบไงว่าเอานี่ไฟของใครมาเสียบอะไรอ่ะ ทุกคนบอกอ๋อไม่รู้เหมือนกันนี่ไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่อ้าวแล้วเจ้าของคือใครอ่ะ อ๋อเจ้าของก็อยู่ที่อื่น เจ้าของอยู่ที่อื่นแต่ปลั๊กอยู่ที่นี่นะคะ อีกจุดหนึ่งชุมชนซอยสวนเงินค่ะตรงนี้ตามข้อมูลเนี่ยตู้พนันม้าก็จะตั้งอยู่เหมือนกันแต่ไปถึงก็ไม่เจอแล้วค่ะคุยกับเจ้าของบ้านที่มันมีตู้พนันตั้งอยู่อ่ะแล้วเอาหลักฐานให้ดู ต้องเอาหลักฐานให้ดูนะเขาถึงจะยอมรับว่า มันเคยอยู่ที่นี่จริงๆครับ
แล้วตอนนี้เป็นยังไง
อ๋อถูกยกไปแล้วเมื่อคืน
ม้ามันวิ่งไปแล้วเหรอ
ม้าวิ่งไปตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้ว
คราวนี้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ผมเข้าใจ จบไหมฮะที่ผมพูดเนี่ยเข้าใจไหมคือผมไม่ได้เอามาตั้งเขาไม่ได้แบ่งเปอร์เซ็นต์เอาค่าเอามาตั้งขอเช่าที่เหมือนกับที่อื่นเขาขอเช่าที่ไปครับ
ตอนนี้เขามาเอาไปแล้วเราก็ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ ขอเช่าที่เฉยๆ
แต่เยาวชน
เขาให้ยังไง
ช่วยค่าไฟผมช่วยค่าไฟบ้านผม
เขาให้ยังไง
ก็มีแค่เด็กๆในซอย
ฮะ
เขาให้ยังไง
เราเนี่ยลูกหลานแค่นั้นเอง
นั่นแหละไม่อยากให้
ค่าไฟเขาให้แค่10
ค่ะ
100 ก็10 บาทนะครับ
10% เองค่ะ
ของเงินในตู้
ค่ะ
ครับ
นายเอกวินบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเหมือนกันว่ามีการวางตู้พนันม้าก็แจ้งไปที่สน.ที่รับผิดชอบให้จับกุมแล้วเพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้เยาวชนเข้าไปพัวพัน ผ่านไป1 เดือนกลับมาใหม่อีกละ
เราก็พยายามจะกวาดล้างพยายามจะทำแต่พอมาเจอแบบนี้ ก็ไม่ได้อยากมาสาวไส้นะครับแต่ว่า คือเราเตือนไปแล้วขอให้เอาออกมันใกล้มือเยาวชนเกินไป ประมาณนั้นครับเพราะว่าเขาติดป้ายอยู่ในหลักฐานที่ประชาชนร้องเรียนมานะ แล้วมีคนเล่นมีคลิปมีอะไรโหเต็มไปหมด
คิดว่าเป็นเจ้าของเดียวกันไหมครับ
ตรงนี้ผม ความเห็นส่วนตัวผมนะ มันก็ เจ้าของเดียวกันหมดแหละ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ้าวถามเจ้าของพื้นที่หน่อยดีกว่าเพราะเห็นบอกว่าเดือนที่แล้วก็มีการแจ้งไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นพื้นที่สน.พญาไทนะคะ วันนี้ไม่ได้ข้อมูลนะพี่อุ๋ย ผู้กำกับหยุดราชการพอดี
อ๋อวันนี้มันอยู่ชดเชย
ใช่ค่ะก็เลย
แม่
จะไปตามข้อมูลที่สน.พญาไทก็พอดีผู้กำกับหยุดราชการ
ดาบอะไรนะที่ต้องไปแลกเหรียญนะ
ดาบบ่ะ หรือดาบปะ
ตำรวจสืบไม่ยากหรอก
ดาบบ่ะดาบปะไม่แน่ใจตกลงดาบไหม
ใช่ไหม จะออกจากราชการแล้วอดีตตำรวจหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยแต่ชาวบ้านเขาบอกต้องไปแลกเหรียญกับดาบบัก
ดาบปะนี่คุณผู้ชมส่งข้อมูลมาเยอะมากเลยตู้ปาจิงโกะก็มีสล็อตก็มี นี่
คือมันก็ตั้งอยู่แทบ หลายๆจุดอะใช่ไหม เดี๋ยวให้ตำรวจเขาไล่ต่อกันแล้วกันนะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ ต้องช่วยเป็นหูเป็นตา
ใช่คือ
ลูกหลานเราทั้งนั้นอะ
ถูกต้องแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยข่าวที่เราอ่านกันทุกวันเนี่ยปัญหาเกิดจากอะไรอะคะไม่ยาก็พนันใช่ไหมล่ะ
คือมันเป็นวงจรไงใช่ไหม สมมุติถ้าเด็กไปเล่นเนี่ย พอเด็ก
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินไปแยกเหรียญ
ก็ไปลักขโมย
ทำยังไง ลักขโมยบางทีไปเจอไอ้พวกค้ายาบอกอ้าวไปส่งยาให้หน่อยดิ
เนี่ย
ใช่ไหม
เป็นเด็กเดินยาเอาเสพด้วยเลยถ้างั้น ไปกันใหญ่